สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สาวหล้าสิพามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะจ๊ะ แบบในรูปเลยจ้ะ ข้างหม้อเดือดแล้วก็ลวกเส้นก่อนเลยจ้ะ อันดับแรก เส้นเขาว่าให้ลวก 6 นาทีพะนะ เพราะว่ามันบ่แม่นเส้นมาม่าเนาะจ้ะ มันลวกอันนี้บ่ได้ มันต้องต้มแบบนี้เลย เส้นแบนเหนียวนุ่มนะจ๊ะ ต้มเส้นก่อนอันดับแรก เห็นบ่ ผ่านไป 2 นาทีก็ยังเป็นแข็งๆ อยู่จ้ะพี่น้อง รออีกจักนิดนึงจ้ะ ต้มเส้นก่อนอันดับแรก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแบบสำเร็จรูป กึ่งสำเร็จรูปนะจ๊ะ บ่แม่นสำเร็จ แต่เขามีน้ำให้เฮาเลยจ้ะ เฮาบ่ต้องเติมน้ำจ้ะ อันนี้ลวกเส้น ใช้เวลาจักหน่อยจ้ะ นี่จ้ะ เฮาสิเฮ็ดแบบในรูปนะจ๊ะ เฮ็ดแบบเขา ในรูปมันเป็นตาแซ่บไหมจ๊ะ เดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ นี่จ้ะ กำลังได้ที่แล้ว เส้นกำลังได้ที่จ้ะพี่น้อง หม้อหุงข้าวต้มเด้นี่ ต้มใส่แก๊สน้อย นี่ก็สิได้ที่แล้วจ้ะ ทีนี้เฮาก็ตักออกมาใส่ถ้วยไว้เนาะจ้ะ เหนียวนุ่มเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็เอาน้ำซุปมาเท อุ่นน้ำซุป น้ำนี่คือเขาให้เป็นน้ำมาเลยเด้อจ้ะ เฮาบ่ต้องเติมน้ำ มันแซ่บแล้ว ทีนี้น้ำมัน น้ำมันเจียว น้ำมันกระเทียม น้ำมันพริก นี่จ้ะ รอมันเดือดก่อน รอมันเดือด ตอนนี้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เอามาเทเลยจ้ะ สโลว์ สโลว์ เนื้อตุ๋นเอ็น เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง หอมห่วยๆ ท่วมห้องเลยจ้ะพี่น้อง น่าอร่อยเหมือนในรูปเลยอะ มีแครอท มีหัวไชเท้าพร้อมนะคะพี่น้อง ถ้ามักเผ็ดเฮาก็เติมพริกเข้าไปได้นะจ๊ะ อันนี้คือรสชาติพอดีเลย ซิมบ่ต้องเติมหยังเลยจ้ะ แต่ว่ามันสิบ่ออกรสหวานจ้ะ เฮาเติมน้ำตาลจักนิดนึงก็ได้ คันเฮามักกินหวานเนาะจ้ะ แล้วก็เฮาก็โรยต้นหอมผักชี เพื่อความหอมกรุ่นเป็นตาแซ่บนะคะ ใส่หลายๆ สาวหล้ามักหลาย ผักชีต้นหอม นี่จ้ะ อุ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง ถ้วยบักใหญ่เลย จะกินเบิดบ่เนี่ย ว้าว นี่จ้ะ เอ็นแบบนี้แซ่บขนาดนี้นี่ ยำกรุบกรุบกรุบ เปื่อยดีดี เขาตุ๋นมาเรียบร้อยเนาะ เฮาแค่อุ่นแล้วเฮาก็มาเทใส่ นี่จ้ะ พร้อมรับประทานแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า แซ่บสมคำล่ำลือ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้า